ลดเยอะมากอะมากอะมากอะปกติคันนี้ก่อนที่พี่จะมาซื้อรถเนี่ยพันเก้าอ่ะเนี่ยลดไปเหลือแค่พันสี่อ่ะถูกอ่ะ
ราคาถูกถูกถูกแล้วก็ดีครับ
คึกคักมากคนท้องเยอะมากราคาแบบถูกมากจริงๆค่ะ
โอเคนะคะคนเยอะดีค่ะ
ก็แน่นครับคนเยอะมากครับ
ก็คือนี่ค่ะคนเยอะนี่ค่ะสินค้าเยอะดี
ไม่แพงไงเพราะว่าเด็กเขาโตเร็วพอซื้อแพงมากอ่ะใส่สามเดือนเปลี่ยนอีกแล้วก็เลยป้าป้าเนี่ยมันถูกเพราะว่าชุดนอนเนี่ยถูกละ
มีพี่ที่ทำงานเขาเคยใช้แล้วบอกว่ามันดี
โอ้ยเต็มแล้วมีแค่สองตัว
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับนาทีทองครับหน่อยห้าเก้าเก้าหนึ่งตัวอาดูสองตัวสุดท้ายครับพี่ โอเคครับ